ทุกคนถ้าใครชอบทานมันหวานญี่ปุ่นเผาแบบฉ่ำๆ ต้องดูเคล็ดลับสุดง่ายนี้ก่อนค่ะ แล้วจะไม่ต้องซื้อมันเผาทานอีกเลย วิธีแรกให้เตรียมกระดาษทิชชู่หรือว่ากระดาษอเนกประสงค์ เราก็จะนำมาห่อในส่วนของมันหวานญี่ปุ่นไว้แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ให้นำน้ำมาราดทั่วแบบนี้เลยค่ะ ให้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำกันไปเลย ทิชชู่ที่ซับน้ำมาไว้ทำให้มันของเราสุกเร็วเนื้อฉ่ำค่ะ จากนั้นก็ให้นำไปเข้าไมโครเวฟประมาณ ห้า นาที ความร้อนอยู่ที่ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย วัตต์ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันหวานญี่ปุ่นนะ ร้อนๆออกมาจากไมโครเวฟเลย เดี๋ยวเรามาแกะดูผลงานกันนะคะ อุ้ยควันฉุยเลยกำลังร้อนค่ะ อุ้ยร้อนร้อนร้อน ค่อยๆแกะนะทุกคน นี่เลย มันของเราก็สุกกำลังพอดีนะคะ ควันร้อนระอุแบบนี้เลยจ้ะ มันที่เขาเผาเรียบร้อยแล้วในห้างเนี่ยราคาสูงมากๆเลย ซื้อเป็นหัวสดๆมาแล้วก็มาทำเองแบบนี้ ราคาถูกกว่าคุ้มค่าแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ นี่เนื้อด้านในนะทุกคน สุกฉ่ำหอมค่ะ แล้วก็สีสวยแบบนี้เลย แกะเปลือกทานแบบนี้นะ หวานหอมอร่อย กินเพลินมากๆ ทำไมมันหวานของเราไม่รสชาติเหมือนของญี่ปุ่นบ้างนะคะ มีความหวานหอมแบบละมุนสุดๆเลยอ่ะ เคยไปซื้อทานในห้างหัวหนึ่งเนี่ยเกือบสองร้อยเลยค่ะ พอรู้เคล็ดลับแล้วก็ทำทานเอง ตกหัวละไม่กี่สิบบาทเองทุกคน ใครที่ชอบทานมันหวานญี่ปุ่นนะคะ ลองใช้วิธีนี้ดูเลย ง่ายที่สุดใช้เวลาเพียงแค่ ห้า นาทีค่ะ ก็ได้กินงานหวาน เอ้ยไม่ใช่ มันหวานแบบสดๆใหม่ๆร้อนๆ มาดูวิธีที่สอง เราจะเผามันหวานในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ แนะนำว่าให้นำหัวมันมาห่อด้วยกระดาษฟอยล์ก่อน เพื่อที่จะช่วยเก็บความร้อน ทำให้มันของเราค่ะ สุกเร็วยิ่งขึ้น วิธีนี้ถ้าใครจะห่อด้วยทิชชู่และพรมน้ำก่อน ก็จะยิ่งทำให้มันค่ะ มีความนุ่มสุกเร็วยิ่งขึ้นด้วยนะ จับโยนเข้าไปในหม้อทอดไร้น้ำมัน ความร้อน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วก็มาเช็คกันดูว่าสุกพอหรือยัง วิธีนี้ระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับหม้อทอดของแต่ละคนด้วยนะคะ เพราะว่าความร้อนจะไม่ค่อยเท่ากัน นี่เราก็ได้มันเผาที่เนื้อสุกน่ากินฉ่ำแบบนี้แล้วค่ะ ใครที่มีไมโครเวฟก็ลองใช้วิธีที่หนึ่งดูได้ ใช้เวลาแค่ห้านาทีเอง ส่วนคนที่มีหม้อทอดก็ใช้วิธีนี้เลยค่ะ ช้าหน่อยแต่อร่อยชัวร์ หวานหอมนุ่มอร่อยมากๆเลยทุกคน วิธีง่ายๆจากครัวแม่ผึ้งลองทำกันดูนะคะ